ตอนนี dos, ้สองทุ่มสองนาทีครับกับวันที่สิบสองพยุหยนี้ครับเรามีภารกิจเดินทางไปที่ทีนทรอนนะครับเวลาน้ำพรุนี้ครับเรามีนักกันที่เฮอนิ่มเขื่อนเรวมาดูต่อครับกับการเดินทาง just you the <Yeah. Okay. S 2> in don't no way don know much about charge me love I keep on checking my phone to see when you're home or when you want me to pull out. But I'm one and the same, you got me caught in the days. I love it when you say my name, make slow. All my love is, yours I'm you you so I'm, I'm thinking about, about jumping in still I'm, I'm too scared. scared. สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับผลิตภ์ที่บายชานนนะครับกำลังเดินทางไปนะครับบ้านทาก้อมน,นะครับวันนี้เรามีนักกันดี้ฟูล่าเมืองจีนตอนนี้ออกมาได้ถึงท่าช้างแล้วครับพาผู้อิ่มมาหาอ้างุนอะไรนะใส่บันคัดนทนะครับซึ่งตลาดไม่น่าจะมีนะครับตอนนี้จะเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อไปอีกประมาณ40-50กิโนะครับโอเค

เดินทางมาออกมาจากตัวเมืองอุบลราชธานีเขื่อนนะครับบรรยากาศดีมากครับวันนี้ไม่มีฝนอ่ะไปสนุกต่อเลย Dancing, I think that you could have it. Oh. Everything you do, I wanna do it with you. Don't ever wanna miss you. I'm so many you. I you skinny my am swimming in everything Said I'm jumping in I caught you skinny dipping deep inside my head I'm swimming love it, it said. I'm about in everything พ่อก่อนครับพี่เหมือนเดิมครับอยู่ไหนก็ล้างเหมือนเดิมครับผมเวลาสี่ทุ่มสิบห้านะครับเราอยู่ที่สระน้ำของบ้านหินเขื่อนภูวิลล่านะครับไปทีมงานนะครับไปไหนเดินได้ไหมนั่นคือช้างป่ากำลังทสบูรชานหมู่ สวัสดีครับโมงย์เช้าวันอาทิตย์นะครับครับ้าเช้ามีพายุเข้านะครับเราก็เลยไม่ได้เก็บผ้าอาทิตย์ตกแต่ลูนสวย ถึงสิ้นภารกิจวันอาทิตย์แล้วนะครับ <c oughs> เรากำลังเดินทางกลับคุณต้าน,นะครับโมกาเปิดเผยดวงตาเลยใช่แงินดังบ i n g i ่ ตอนนี้เราก็ออกมาจากเอ่าเื่องยิมเขื่อนชินทอรแล้วนะครับขากลับเรามาแวะกันที่ร้านกาแฟอีลิเมนต์นะครับกับทีมงานนะครับมาจิบก,กาแฟก่อนนะครับแล้วก็จะเดินทางกับ ัันนะครบแล้วขอบคุณผู้ติดตามนะครับแล้วก็ใครที่ชอบคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้ากับ Holiday t r i p by Shannon สวัสดีครับ s t in the way you t o u c me I don't know much about love But I keep on checking my phone To see when you're home or when you want me to pull up